สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ One Day with ซี อี โอ นะคะ พบกันแบบนี้เช่นเคยค่ะ ทุกวันจันทร์และก็วันพุธในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึงเที่ยงแบบนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะ วันนี้เราพามาที่รามอินทราค่ะ ซอย ยี่สิบเอ็ด แยก ยี่สิบ นะคะ ตึกแห่งนี้ค่ะ เป็นตึกที่ใช้ในการถ่ายทำทั้งละคร แล้วก็ภาพยนตร์อยู่หลายเรื่องนะคะ คงจะคุ้นหูคุ้นตากัน คุ้นหูจากชื่อค่ะ ชื่อของ มิสลิลลี่ คุณผู้ชมลอง search อินเทอร์เน็ตค่ะ ถ้าอยู่หน้าคอมตอนนี้นะคะ search หาคำว่า มิสลิลลี่ จะเจอเว็บไซต์ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท มิสลิลลี่ ดอท คอม ค่ะ เข้าไปข้างในนะคะ ก็จะเจอดอกไม้หลากหลายสายพันธุ์ ทั้งสายพันธุ์ไทย สายพันธุ์ต่างประเทศ ที่นี่มูลค่าการซื้อขายต่อปีค่ะ ต้องบอกว่าเป็นหลายล้านบาททีเดียวนะคะ
โอ้โห มูลค่าหลายล้านบาทต่อปีเชียวหรือครับคุณแนน ชักน่าสนใจซะแล้วสิครับ พลาดไม่ได้จริงๆครับสำหรับคุณผู้ชมผู้ที่สนใจทำธุรกิจอีคอมเมิร์ซที่เราจะทราบถึงเทคนิคความสำเร็จกันในวันนี้ และที่ยิ่งไปกว่านั้นครับ เราจะได้พบกับ ซี อี โอ ของบริษัท Miss Lily Flower จำกัด คุณเรวัตจินดาพล ซึ่งเป็น ซี อี โอ ที่สร้างแรงบันดาลใจให้ใครหลายๆคนได้เลยทีเดียว โดยการนำแนวคิดการบริหารที่แตกต่าง ฉีกกฎตำราทุกฉบับโดยการนำสิ่งใกล้ตัวที่สุดที่เคยมองข้ามมาตลอดกว่า ยี่สิบ ปีนั่นก็คือ ทานศีลภาวนา เอ๊ะ ยังไงกัน ช่วงหน้าเราจะมาเปิดเผยกันครับ อ้าวมาพอดีเลยครับคุณเรวัต อ้าวแล้วนั่นหิ้วอะไรมาด้วยล่ะครับเนี่ย คงต้องให้คุณแนนหาคำตอบให้ในช่วงหน้าแล้วล่ะครับ
เห็นว่าตอนนี้ชอบมาด้านธรรมะด้วย
ผมว่าผมผมว่าบริหารมาทั้งหมด ยี่สิบ กว่าปีนะฮะทำงานตั้งบริษัทมา
ค่ะ
หลักสูตรการจัดการทั้งหมดไปจบอยู่ที่ทานศีลภาวนาสามคำ